เราแจ้งเขาแล้วว่าสปอนเซอร์ที่เป็นคาสิโนออนไลน์มันผิดกฎหมายไม่สามารถจะทำได้ มันดูพฤติกรรมน่าสงสัย ผมถูกตำรวจสอบแล้วลงบันทึกประจำวัน ผมไม่ได้ไปแจ้งความเขา ทีมงานของ Universe มาพูดบอกว่าเหมือนเราอะรู้แล้วเขาเลยทำซึ่งมันเป็นการใส่ร้าย เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เขาเคยมาพูดแล้วเมื่อประมาณสัก2 เดือนที่แล้ว เราแจ้งเขาแล้วว่าสปอนเซอร์ที่เป็นคาสิโนออนไลน์มันผิดกฎหมายไม่สามารถจะทำได้ เขาก็รับรู้แล้วเขาก็เอาออกคือเรื่องของเรื่องคือเขาอะเอาขึ้นมาบนเว็บไซต์ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วผมเห็นทีมงานเห็นกันกระทันหันนะฮะผมก็เลยเข้าไปดูปรากฏตอนนั้น DE ยังไม่ได้บล็อก ก็เข้าไปได้ แต่พอเวลาเขาผ่านไปประมาณ5 นาที DE ก็บล็อกเพจเว็บนี้เลยบอกว่าอย่าทำนะมันทำไม่ได้ตืดๆเขาก็รับปากเขาก็เอาออก แต่เราไม่รู้ว่าเขาแอบยัดไส้มาเพราะว่า
Okay, perfect. So where is that?
สปอนเซอร์ในประเทศไทยเราเป็นผู้รับผิดชอบสปอนเซอร์ที่มาจากต่างประเทศเขาเป็นผู้รับผิดชอบเป็นสิทธิ์ของเขาก็ได้ตังค์
Where is the
ที่แจ้งมาหรือที่อยู่ใน backdrop หรือการทำงานก็จะไม่มีชื่ออันนี้
Yeah, and what is
เราก็ไม่รู้เมื่อวานเขาก็แจกหมอนกับเว็บไซต์เพื่อให้นางงามทุกคนไปโปรโมทให้ไปถ่ายให้ไปโปรโมทให้ไปยกชูเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยเพราะว่าเขาใส่หมอนไว้ในถุง จนมาวันนี้เราก็ไม่รู้อยู่ๆก็มีแผ่นตั้งไวนิวแล้วเขาก็จะแบบ
Floor? This is
หลบๆซ่อนๆ
this is
เผอิญว่าคนเขาเห็นเขาสงสัยเขาก็ไปเปิดดูกันว่าเป็นอะไร จน Security เนี่ยไปถามเขา มันดูพฤติกรรมน่าสงสัยนะฮะเขาก็เลยปกปิด Security ก็เลยแจ้งให้ตำรวจมาดู เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
We're not supposed to
ผมอยู่ข้างบนผมก็เลยวิ่งลงไป
I would like to go
ดูเหตุการณ์
Is that
<coughs> ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ สักพักหนึ่งตำรวจก็มาถึงพอดี
Okay, because I understood we are not allowed
นะฮะ ก็เป็นไปตามนั้นครับ ผมไม่ได้แจ้ง แต่ตำรวจต้องเชิญผมไปด้วย เนื่องจากว่าในฐานะประเทศเจ้าภาพและผู้ที่เป็นองค์กร
For example, if you wanted to
เขาก็ตำรวจก็ต้องสอบสวนผม ที่ผมไปคือผมถูกสอบสวนนะครับ ผมมีใบลงบันทึกประจำวันใช่ไหมอยู่กับเราเนาะเราถูกลงบันทึกประจำวันนะครับในขอดูหน่อยผมถูกตำรวจสอบแล้วลงบันทึกประจำวัน ผมไม่ได้ไปแจ้งความเขาแต่ผมให้สอบผมก่อน ลงบันทึกประจำวัน คนที่ถูกลงบันทึกประจำวันก็คือ ผมให้ข้อมูลแล้วก็แชมป์เป็นการลงบันทึกประจำวันแทนนะหมายความว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เราไม่ได้มีส่วนรับรู้ในส่วนเกี่ยวข้อง <coughs> นะครับ เพราะว่าระหว่างที่พาตัวไปโรงพักอ่ะทางทีมงานของ Universe มาพูดบอกว่าเหมือนเราอะรู้แล้วเขาเลยทำซึ่งมันเป็นการใส่ร้าย เราก็เลยต้องไป ไปถูกสอบ ผมมีเอกสารนะครับแต่มันเอกสารราชการไม่ได้ไปแจ้งความนะผมไม่ได้เป็นเจ้าทุกข์ใครเขาเรียกผมในฐานะเป็นเจ้าภาพและ ทีม Universe อ้างว่า ผมอนุญาต เขาไปพูดกันตอนไหนไม่รู้ ตำรวจก็เลยเรียกผมด้วยทุกคนไปเล่าให้มันเป็นไปตามความจริงอันนี้ด้วยผมมีหลักฐานจากตำรวจ ผมไม่ได้เป็นคนแจ้งความ ผมเป็นคนถูกตรวจสอบนะครับ จากตำรวจแล้วตำรวจก็ ลงบันทึกประจำวันว่าทาง MGI ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในสิ่งที่เกิดขึ้นกระทำความผิด